วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC สะพานใหม่ ร่วมกับ 3/1 BC TV เสนอ BC King News สวัสดีครับ ผมเต้บีบีนะครับ หรือนายเต้ก็ได้นะครับพบกับรายการ ข่าวสุดยิ่งใหญ่ของชาว BC นะครับ กับ BC King News นะครับ เริ่มที่ข่าวแรกกันนะครับ มาที่ข่าว Happy Birthday ของ 2 นักเรียนนะ 3/1 นะครับ มาดูข่าวกันเลยครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ก้มเป่าช้าๆก้มเป่าช้าๆ
ก็ยินดีด้วยกับนุกกับมอนครับ ขอพักรายการสักครู่แล้วกลับมาติดตามชมต่อนะครับ
ไอ้เห็นมาแต่ไกลแหลมนี้ใช่น้อย โอ้แม่ยอ
ก็กลับมาอีกครั้งกับ BC King News ครับ วันนี้เรามีภาพหลุดๆมานะฮะ นี่ครับ ภาพนี้ครับ จากที่เห็นนะครับ เราจะเห็นคุณผู้คันหูนะครับ โดยเพื่อนต่างคนก็ต่างยิ้มนินทากันครับ จบข่าวไปเพียงแค่นี้ครับ พักรายการสักครู่และติดตามชมกันต่อในข่าวหน้านะครับ นายนง หนูการ เจ๊เกียว สามกูรูที่จะมาให้คุณปรึกษาด้านบันเทิง ความสวยงามนะครับ กับรายการ
หนูเป็นเชย
เร็วๆนี้ทาง 3/1 TV ก็กลับมาอีกครั้งกับ BC King News นะครับ ต่อมานะครับข่าวนี้ครับ แม่ย้ำแพ้ไม่ได้เด็ดขาด ขอจบการ รายงานข่าวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวโดนฆ่าให้ตายครับ